สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมช่องการคำนวณหาเลขเด่นของหวยลาวพัฒนานะครับ ครับสำหรับผู้ที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับสำหรับงวดที่ผ่านมา เข้านะครับเข้าที่62นะครับ เข้าที่62ตัวนี้นะครับ จากที่งวดผ่านมาหาคู่ให้สาวลาวไม่เจอนะครับแล้วก็งวดที่ผ่านมานี้ หาเจอแล้วนะครับ หาเจอแล้วนะครับเข้าคู่หวย ลาวพัฒนานะครับเข้าที่62นะครับ ครับไม่รอช้าครับเรามาคำนวณหาตัวเด่นของงวดประจำวันที่16กันเลยนะครับ วันที่16นี้ มีลุ้นนะครับลุ้นทั้งหวยรัฐบาลไทยแล้วก็หวยลาวนะครับ ลุ้นหวยรัฐบาลก่อนนะครับ กินขนมไทยก่อนนะครับแล้วค่อยมาเที่ยวลาวนะครับ ครับแล้วก็จะใช้สูตรเดิมนะครับมาคำนวณหา ลาวพัฒนานะครับเราก็จะใช้สูตรที่1นะครับตัวเด่น เลขที่ออก256026นะครับ แล้วก็จะเอา60มาบวกกับ25นะครับแล้วก็26นะครับมาบวกกับ25เหมือนกันนะครับก็จะได้ ตั้งตัวนี้นะครับจะได้60เอา60มาก่อนนะครับ60แล้วก็เอา26ตัวนี้นะครับมา26นะครับ แล้วก็จะได้5บวก0เป็น5บวก6เป็น1นะครับได้1แล้วก็2บวก6เป็น8 8บวก2เป็น0นะครับเป็น10แล้วก็เอา1บวกกับ0นะครับก็จะได้1แล้วก็1บวก0อีกทีนะครับบวกกับตัวนี้นะครับก็จะได้1 1ลบ1แต้มครับก็จะได้0เพราะฉะนั้นสูตรที่1นะครับได้เด่น1 1กับ0นะครับสูตรที่1ได้1กับ0นะครับ ส่วนสูตรที่2ครับเราก็จะใช้ ข้างหน้านะครับ3ตัวหน้านี้นะครับ6บวก5เป็น11นะครับ11บวก2เป็น3นะครับก็จะได้3กับ4นะครับ นับเพิ่มนะครับ6บวก5เป็น1นะครับเป็น11 11บวก2เป็น13นะครับก็จะได้3 3นับเพิ่มนะครับนับเพิ่มแต้มก็จะเป็น4 ก็จะได้เด่น3กับ4นะครับสูตรที่2ส่วนสูตรที่3ครับสูตรที่3เราจะใช้หลักหมื่นนะครับ ก็คือ5ตัวนี้นะครับ5ตัวนี้ ใช้5นะครับบวกกับหลัก10นะครับ5บวก2นะครับ หลักหมื่นบวกหลัก10บนนะครับ5บวก2เป็น7นะครับ ก็จะได้7 7นับเพิ่มนะครับเป็น8 8แล้วก็9นะครับ ส่วน7ตัวนี้นะครับ7ตัวนี้เราตัดทิ้งแล้วไม่เอานะครับเราเอาแค่2ตัวนะครับ วันนี้ไม่ชนนะครับ ไม่ชนแล้วก็จะยึดสูตรเด่นตัวนี้นะครับ1กับ0นะครับมาเป็น ตัวจับนะครับ จับ2ตัวนะครับ จับชุดนะครับเราก็จะได้1 3 1 4ตัวนี้นะครับ1 3 1 4นะครับ1 4 1 8นะครับ แล้วก็19คราวนี้เอา0ครับ03นะครับ04 08แล้วก็09นะครับ ตัวนี้เป็นชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มคราวนี้ครับ มันเลขมันเยอะครับ ก็จะเอาสูตรใหม่มาแนะนำนะครับ เอาสูตรใหม่มาแนะนำเอามาตัดตัวเด่นนะครับเอามาตัดเป็นตัวเด่นของ เลขชุดนี้นะครับ แล้วก็จะใช้ หลักพันนะครับบวกกับหลักร้อยนะครับ ก็คือ6นะครับบวกกับ0 6บวกกับ0ก็จะได้6นะครับ6บวก0นะครับ ก็จะได้6 6นับเพิ่มนะครับ6 7แล้วก็8นะครับ ได้6 7 8คราวนี้เรามาตัดตัวนี้นะครับ มี6มี7มี8ก็คือชุดนี้ครับมี ชนแค่8นะครับ เพราะฉะนั้นเลขชุดนี้นะครับ ชุดนี้เราเด่นที่18กับ08นะครับ ที่เหลือก็คือชุดเต็มนะครับ หรือใครถ้าไม่ชอบ ชุดเด่นนะครับ18กับ08ตัวนี้ก็สามารถเลือกเอาในชุดนี้นะครับ หรืออาจจะเอาตัวนี้ก็ได้นะครับอาจจะ3 38 39 48 49ก็ได้นะครับ แต่มันมีเลขมันมีชุดเด่นอยู่ครับมันชนกันที่9กับ4นี่นะครับ เอา ตัดเด่นนะครับ ตัดเด่นก็คือเอา18นะครับ18กับ08นะครับ2ตัวตัวเด่นนะครับ18กับ08แล้วก็เอา3ตัวนะครับจับ3ตัว3ตัวเอาตัวที่มันชนอยู่ข้างนอกนะครับไม่ได้ลงในคลิปนะครับ เอาเป็น4นะครับ418 408นะครับแล้วก็ เอา9อีกตัวนะครับ918แล้วก็908นะครับ ส่วนเอาชุด4ตัวสักตัวสักคู่นะครับเอา9 4 0 8นะครับ แล้วก็9 4 1 8นะครับ ชุด4ตัว ครับอันนี้เป็น แนวทางนะครับ ชุดเด่นนะครับชุดเด่นก็คือตัวนี้นะครับ18กับ08นะครับชุดเด่น ส่วนชุดเต็มนะครับตัวนี้ เพราะสูตรนี้ไม่ชนนะครับ ไม่ชนอย่างนี้ นี่ครับ ถ้าใครไม่ชอบ1กับ0นะครับก็จะเอาตัวนี้ก็ได้นะครับ38 39 48 49ก็ได้นะครับ แล้วก็มันมาชนกับ8น่าจะเป็น38กับ48ตัวนี้นะครับเป็นตัวรองนะครับ ตัวรองนี้เขียนไว้ก่อนนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ ก็คือ 48 กับ 38 นะครับตัวนี้ ส่วนชุด3ตัวนะครับ3ตัวก็จะชุดนี้นะครับ แล้วก็4ตัวครับ เผื่อมันมานะครับเผื่อมันมา4ตัวนะครับ ครับสำหรับงวดประจำวันที่16นะครับ16ตุลานะครับก็ได้เลขชุดนี้เลยนะครับ ของหวยลาวพัฒนานะครับ ก็เด่นที่18กับ08นะครับให้เพื่อนๆ พิจารณานะครับประกอบการตัดสินใจนะครับในการเลือกซื้อ ของหวยลาวพัฒนานะครับ หรือเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับ ไม่ชอบเลขที่ คำนวณนะครับก็ฝากดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับ ครับเพราะว่าการคำนวณนี้ เป็นแค่ความคำนวณหาความน่าจะเป็นนะครับว่า หวยลาวพัฒนางวดต่อไปมันจะออกอะไรนะครับ ก็ไม่ได้ฟันธง 100% นะครับว่าจะมา ก็เป็นแค่แนวทางนะครับแนวทางการเลือกซื้อนะครับประกอบการตัดสินใจนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ครับฝากเลขชุดนี้ไว้นะครับให้เพื่อนๆพิจารณานะครับ แล้วก็ฝาก ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชื่นชอบในการคำนวณสูตรของช่องนี้นะครับก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ และก็ขอให้ทุกๆคนนะครับเลือกซื้อครับเลือกซื้อตัวไหนขอให้ถูกตัวนั้นนะครับ และสุดท้ายนะครับก็ขอให้ทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเป็นผู้โชคดีนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์เฮงๆปังๆกันทุกๆคนนะครับ